สาเจริญโชคนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเหน็บเสี้ยน ช่วงนี้ไม่ได้ผสมเลยนะครับ แม่พันธุ์หลักผมก็ไม่ได้ผสมสักแม่เลยนะครับ ออกมาวิ่งเล่นมาเดินเล่นนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ